โอ้ มีบัวนี่หว่า บัวในกระถางหน้าบ้าน อ้าวแล้วเสาไฟหน้าบ้านทำไงอ่ะ โอ้ แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ดีที่สุด ในการทำเกษตรนะจ๊ะ เสาวรสสิ หน้าบ้าน สูงทำคางอยู่ที่ 3 เมตรนะจ๊ะ ได้เวลาก็ตอนนี้ออกดอกแล้วนะ นี่ ดอกนี้ท่าทางจะไม่มั่นใจว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ ก็มันเป็นปีแรกนะจ๊ะ ปีแรก แล้วก็จะประมาณนี้นะ ที่บอกไว้ว่าอีก1 ปีเรามาดูผลงานกันว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้ แต่ฝั่งนี้ท่าทางว่าได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีสีเหลืองๆเขียวๆ แต่เครือนี้ได้ผลแน่นอนจ้ะ ได้ผลแน่นอน ถ้าดอกโตแล้วนะคะ ออกมาเป็นสีเขียวแล้วก็เดี๋ยวจะมาผสมเกสรให้ดูนะคะ นับลูกได้แล้ว เริ่มออกแล้วจ้า จ้ะ อู้เป็นที่น่าภูมิใจ สวยนะจ๊ะเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็เป็นกลางหน้าบ้านแล้วก็ทำประโยชน์ให้ อันนี้ปลูกอยู่ประมาณ 5 ต้นจ้ะ 5 ต้นเป็นการทดลองก่อนลงสวนใหญ่นะจ๊ะ มาดูกันจ้ะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหน